デッドオアライブエクストリーム3。
บอทกระจอก อุ้ยหลุดได้ยังไงอะครับ คุณเอก คุณจะหลุดไม่ได้
君は知っているだろうか。
เสียงเป็นเหี้ยอะไร
あの素晴らしい日々を。
นี่มันบ้านเสียงเป็นเหี้ยอะไร ยาอ่อน
愛にあふれた
บ้านะ
夢の島を。
ฉันเป็นนักพากย์
ผมว่าผม
โอ้โห ว้าว เฮียภาคเอ็กซีไม่อย่าโหด
だがある日、悲劇は起きた。
เออ
ไหนเชิญมาดิอยากเล่น
かつて
เฮ้ยอยากเล่นเหรอ
二度にわたり築き上げた島は、
ว้าว
หืม
俺様の夢は崩れ去っ
เล่นไม่ได้อะฮะ เพราะว่า
เอ๊ะเน็ต ping เน็ต ping จริง
บนอะไร
た。だがしかし、
จะเล่นจริงไง
จะเล่น
俺
เน็ตผม ping นะ
ตาเดียว
様は諦めなかっ
วันเล่ แม่งไม่มีใน PS4
คุณสร้างวะ
た。見たまえ、
เน็ตผม ping อยู่
この光景を。
เออเน็ตเขาปิงอ่ะ คุณสร้างดิ
しかし残念なこと、俺様は今、
จะนัดเขาเล่นแม่งเน็ตปิงไอ้เหี้ย
超ド級の仕事から手が離せない。
เนี่ยเขาไม่เล่นด้วยไอ้สัส
そこでだ、君を
เออ
島のオーナー代理に任命する。
ยังรู้อยู่เลย พวกนี้ไม่เข้า
任せたぜ。
หรอกเออก็เลย
ว้าวจริงเหรอครับ ขี้โม้นะเนี่ย โอ้ my god กูไม่มีตังค์ซื้อตัวละครอื่น
จริงครับผม
กูอยากได้มาริโรสมากเลย กี่บาท300ไม่มีตังค์ มาริโรสแพงจังวะ อยากได้ไอ้เหี้ยมาริโรส อยากได้ ด้วย เล่นได้แต่ตัวเดียว
ดิ
เล่นได้ตัวเดียว
เราเจอแตงโมเลยวะ
คือนะ
กาซุมิ
เอ้ย
มิจิ ในตัวใหม่ไม่เห็นเลยโตมิ ไม่มีอะไร
ไปดู stream ได้นะครับผู้ใหญ่บ้าน
อิเลนา มาริโรสโอโนกะ ใครวะเนี่ย มิซากิโกโกโร่นี่บอกว่าตัวใหม่
ไหนวะ
ย่า อายาเน่นี่กูอยากได้อยู่ รีวิว นี่เรามารีวิว
青い海、
Dead or Alive
白い砂浜。
กูว่าคลิป
ยัง
วันนี้ไลฟ์กูเหลืองแน่เลย
แป๊บแป๊บผม
กูไลฟ์สด Dead or Alive เหลืองแน่ๆแม่งเหลืองเหี้ยเลย
最近、何を占っても、この島が示される。
แม่งเก๊เหี้ย
ทำไม
โอ้โห
でも、
แม่งไอ้เหี้ย
ここに何があるのかなんて考えたってわからない。
นี่กูเหลืองยังวะ
ทำไม
今は、
งานเล่น
คลิปเกย์
この島で過ごしてみようかな。
ต้องแอบเล่นนะครับ Dead or Alive เล่นไม่ได้เลย มันก็เกมปกติป่ะ
กับเช็ค Xbox ก่อน
よろしければバカンスをご一緒しませんこと？
แม่งโคตรเบื่อ
<laughs> よろしくお願いするわ。
เอามัวฮ่าฮ่าฮ่าไม่ฮ่าฮ่าวะ
บอฮู แบบไอ Xbox เออเนี่ยต้องกดสองสามรอบถึงจะเข้า
นะ วอลเลย์บอลกับอะไรวะเนี่ย
เหี้ยใครมาชมวะเนี่ย
วอลเลย์บอล เฮ้ยไอ้บ้านวะ
楽しんじゃうぞ。
บ้านไปไหนวะ
わらわを楽しませよ。さあ、幕が上がりますわ。
เฮีย ไอ้เหี้ยเกมโคตรดีเลย
頑張りましょう。
決める。はい。
はい。食らうがいい。
行くわ。チャンス。はい。
ええ。はい。決めるぞ。
มาดิมาดิ โอ้ควย
ไหนวะ แป๊บเดียว
เรื่องนี้เหรอ
当然じゃ。
โอเคจอย
ไอ้เหี้ยฉันไม่ได้
準備はできておるか？
行くよ
ฆ่าเธอ ฉันจะฆ่าเธอ
ほのか。
エレナ
食らうがいい。
もう落ち着いてね。
ฉันจะฆ่าเธอ
お覚悟はよろしくて。
こっちですよ。ファイト。
ดอก
楽しみましょう。はい。決めるぞ。
เฮ้ยได้ ดี
決める。
ดูกู
はい。
行きます。
はい。隙だらけよ。
はい。
ほのか。
โอ้เจ็บ
เหี้ยโทษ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 หลุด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 
まあ、何をやっているのかしら。
ファイトだね。
よいか。
はい。
かすみ。ほのか。
เอาหลุดครับโทษโทษครับ
はい。食らうがいい。
เอลีน่า 0%
เอ๊ะขอยอดโดเนท
行きます。
โอ้ยลีน่าไม่รับโอ้ควย เธอไม่รับเหรอ
参るぞ。はかすみ。ほのか。
โอ้เน็ตกู
จะไรเนาะ
เหี้ยเน็ตกู
決めるぞ。
โอ้
しっかりしてください。頼りないわね。
เน็ตกูอย่างหมาเลยอ่ะ
よいか。
แพ้แล้ว เอน่ารับหน่อย
こっちですよ。
かすみ。
โดนกู
食らうがいい。はい。
นี่เน็ตกูโคตรไฮโซเปงไงอะ
決めるぞ。はい。
เอ๊ะจะออกมาหน้ากล้องเลย
参りましょう。
จะรู้ไหม ไหนวะ โอ้โหเน็ตกูดีเลยมาก เอ้ค่อยเล่นคืนวันศุกร์ดีกว่าไอ้
โอ้ยเดี๋ยวได้
ถ้าเป็นแบบจริงๆจังๆนะ
ไป
วันนี้ลองก่อนลองของ
ไปเยอะบ้านไล่ส่วนเซตออนไลน์ครับ
頑張りましょう。
ใครเข้าบอก
決める。はい。
ไอ้เหี้ย
เน็ตกู
ไม่
準備はできておるか？
よく狙って。
行くわよ。
นกแก้ว
สวย
準備はできておるか？
行くよ。落ち着いてね。
ก็ไม่เกมฟุตบอล
ไอ้เหี้ย
行きますよ。
เออเมลอน
เมลอนเลยเหรอ
もらったわ。
決めるわ。
เออ
วัตถุเมลอนโอ้ยสัตว์ หายแล้ว
เดิมชอบกินแตงโมจริงเหรอ
จริงครับ
จริง
ว่านะ โม
チャンス。
เชื่อไม่ได้
คีบ
隙だらけよ。
เอ๊ะ
ติดผี จ้า
決める。
อย่ามาทางนี้นะเพราะว่า
พอ
ได้เอ้ย
参りましょう。
ของ
決める。
มาตั้งนานแล้วเนี่ย ขอตังค์
คุยเสือผิด
よく狙って。
แล้ว อ๋อ
ได้
โอ้โหเน็ตผมปิงอ่ะ
แพ้ไม่ได้ แพ้แล้ว
ได้
ファイト。
準備はよろしくて。誰？
มาดิสัตว์ โอ้ยเหี้ย
楽しみましょう。
ไอ้สัตว์
เน็ตก็ปิงเลยอยากดัน live stream อ้าวเนี่ย
เล่นโหดเกินแล้วนะเพื่อน นี่ดาวีอะเชื่อ ง่ายสุดเลย โอ้คุย เอหน้าไปแล้วอ่ะ
頑張ったのにな。
อ๋อ
บ้าแล้ว
เอบอบได้
หน้าด้วย อีวอลเลย์บอล บ้า เอด้า แข่งวิ่งกัน
よろしくてよ。
また勝負ね。
เหี้ยเลยหน้ากี่เซนวะเหี้ยโคตรสูงเลย
レディーゴー。
ครึ่งลูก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 ครึ่งแพ้แพ้ แม่งมันสูงไอ้เหี้ยโอ้ขวด
こんなものね。いかがかしら。
もうこんな時間だわ。
โอเคคลิปเหลืองปิด
ちょっと疲れちゃった。
คลิปเหลืองนะทุกคนปิดไลฟ์ก่อนไอ้เหี้ยเหลือง เหลืองจริงกูไม่โม้
โอ้